ผมมาถึง สวนจุฬา100 ปีแล้วครับ ก็ คือจริงๆแล้วไม่ได้มาวิ่งนะแค่มาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมาแบบ เป็นจุด checkpoint เฉยๆว่าก่อนที่เราจะมา หัวลำโพงอะใช่ไหม ผมจะมาถึงจุดตรงนี้ก่อนก็แวะเข้ามาก่อนคือแบบเหมือนเป็นการ เก็บระยะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมนะ ก็ เราจึงถึงจุด checkpoint แล้วตรงนี้ เวลา 6:30แล้วนะครับ วิ่ง pace 9นะวิ่งวันนี้วิ่งโซน2วิ่งชิวๆมากนะครับผมแต่อากาศร้อนว่ะอากาศโคตรร้อนเลย 11.29 โลครับผมเดี๋ยวเราจะไป หัวลำโพงต่อจ้ะ อ๋อบอกไว้ก่อนครับว่าทางเข้าเขาให้เข้าได้จุดเดียวก็คือเข้าทางที่จอดรถนะครับผมนะเพราะว่า ทางอื่นเขาไม่ให้เข้านะเพราะว่าเขาปิดหมดเลยนะครับผมโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็แวะล้างหน้าล้างตาแล้วก็ล้างมือทำความสะอาดหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า เติมเจลเดี๋ยวอะไรด้วยนะครับ นี่ มี เราวิ่งมาเนี่ยเราก็ มีเจลด้วยนะครับ เรามีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีที่ล้างมือนะครับสบู่ล้างมือนะเตรียมพร้อม พอตอนเช้าๆตอนนี้ประมาณ 6:30ครับอากาศเริ่ม ดีขึ้นเริ่มเย็นขึ้นนะครับผม เรา พักล้างหน้าล้างตากันแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไป หัวลำโพงต่อจริงๆละ